นะ
ได้ค่ะ
เอาเลยนะ
ค่ะ
ไปครับสวมเขา
หัวใจที่บางบางมันสลายลงในพริบตา เมื่อได้รู้ว่าเธอและเขามีอะไรกัน ไม่เคยคิดระแวงหวาดกลัว ว่าคนใกล้ตัวที่สำคัญจะเอามีดกรีดกลางหลังให้ฉันแทบบางตายต่อหน้าฉันแกล้งทำเหมือนไม่มีอะไร ทำเหมือนคนที่สนิทใจ ไปตามน้ำแต่ลับหลังกลับ ทำทุกอย่างที่ใจต้องการนำพาความร้าวรานสู่ใจฉัน เหมือนหัวใจจะขาดร้อนร้อนตอนเห็นเธอกอดเขาโอ้ยมันเจ็บไม่เบาอยาก ตายไม่คิดว่าคนที่อยู่ใกล้ตัว จะร่วมมือกันลอบทำร้ายและพร้อมใจเอาเขาควายมาเสียบหัว เหมือนโดนน้ำแหลมแทง ที่ตรงกลางหัวใจ เรี่ยวแรงมันหมดไป เมื่อได้เห็นภาพตำตา ไม่คิดว่าเขาและเธอจะทำให้ฉันต้องนองน้ำตาไม่คิดว่าคนในสายตาทำกันได้ลง ต่อหน้าฉันแกล้งทำ เหมือนไม่มีอะไร ทำเหมือนคนที่สนิทใจ ไปตามน้ำแต่ลับหลังกลับทำทุกอย่างที่ใจต้องการนำพาความร้าวรานสู่ใจฉัน เหมือนหัวใจจะขาดร้อนร้อนตอนเห็นเธอกอดเขา โอ้ยมันเจ็บไม่เบา อยากดิ้นตายไม่คิดว่าคนที่อยู่ใกล้ตัว จะร่วม อกันลอบทำร้ายและพร้อมใจเอาเขาควายมาเสียบหัว เหมือนหัวใจจะขาดร้อนร้อนตอนเห็นเธอกอดเขาโอ้ยมันเจ็บไม่เบาอยากดิ้นตายไม่คิดว่าคนที่อยู่ใกล้ตัว จะร่วมมือกันลอบทำร้ายและพร้อมใจเอาเขาควายมาเสียบหัว
ผมขอไป ร้องไห้ก่อน
นี่แหละครับถึงอารมณ์จริงๆนะครับผม สุดยอดเลยแพรว พี่ไม่สงสัยแล้วอะช่วงพี่จัดรายการชั่วโมงแรกอะนะ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
มี SMS ถามเยอะมากเลยอะเขาบอกว่าเพลงสวมเขาเนี่ย
ค่ะ
น้องแพรวร้องได้ถึงอารมณ์เพลงมากเลย
ค่ะ
เป็นชีวิตจริงหรือเปล่า
อ่า <laughs> เอ่อ
ถามจริงอะตอบเลยเปิดใจเดี๋ยวนี้มาคืนนี้ต้องเปิดใจ
อ่า อ่าเป็นชีวิตจริงบางส่วนค่ะแต่ไม่เท่าไหร่
แน่แน่แน่
อ่ะก็ต้องมีอกหักบ้างอะคนไม่ได้หน้าตาดีขนาดนั้น
อ่า เอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของคนเราใช่ไหมครับ
เป็นเรื่องใช่ค่ะก็ต้องมีคบกันมีเลิกลาบ้างมันธรรมดา
ต้อง มีอกหักบ้างเป็นธรรมดา
ก็ ใช้แบบตอนเข้าหักก็ประมาณว่า ใช้ประสบการณ์ตอนอกหักอะไรอย่างเงี้ยเอามามิกแต่ว่าเราไม่ได้โดนสวมเขาอะไร
อือหือ อืม
แบบว่าจากเพื่อนรักอะไรเงี้ยไม่ใช่
อ๋อครับผม
แต่ว่าแค่แบบอกหักธรรมดา
ก็คือเป็นชีวิตจริงส่วนหนึ่งก็คือแค่อกหักธรรมดาเหมือนคนเราทั่วๆไปแต่ว่ายอดเยี่ยมครับถ่ายทอดได้ถึงอารมณ์เพลงมากนะ
อืมใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่
เพราะมากเลย
เออใช่เพราะมากจริงๆเพราะมากจริงๆ
ะ ค่ะ
นะเออนี่ก่อนที่จะร้องสวมเขานี่แพรวมีซิงเกิล ก่อนแล้วเป็นเพลงอะไร
ใช่ค่ะ เป็นเพลงป๊อปเพลงได้รักเธอก็พอแล้วค่ะ
แล้วยังไงผู้ใหญ่เห็นอะไรในตัวเราถึงมาเป็นให้ร้องลูกทุ่งป๊อปแบบสวมเขาอย่างนี้
ก็คือแพรวนี่ก็ ด้วยความที่ร้องลูกทุ่งมาแต่เด็กก็เลยแบบ
อ๋อ
ชอบสนใจที่จะลองร้องเพลงลูกทุ่งดู
ก็เลยให้ร้องลูกทุ่งป๊อปแบบสวมเขาอย่างนี้นะครับผมอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวต่อไปก็อาจจะมีแบบซิงเกิลที่เป็นลูกทุ่ง ลูกทุ่งจ๋าอาจจะมีค่ะ
แบบที่ร้องไม้ขันหมากอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าอาจจะมีค่ะเราก็ต้องดูไปว่าทางผู้ใหญ่เขาจะป้อนเพลงมายังไง
ต้องติดตามนะเอางี้ก่อนที่เราจะแรมดอมนะมาเรามาตอบ
ต้องติดตามค่ะ
SMS ของแฟนๆเพลงกันหน่อยนึงเนาะ
ค่ะ
ครับผม
พี่เล็กสุรินทร์บอกว่าฟังแล้วเศร้าตามเพลงเลยแต่เศร้านะไม่ใช่เสานะพี่นะ
โอ้ <laughs> เสาค่ะ
เสาตามเพลงเลยพี่เล็กสุรินทร์นะครับ จาก556นะบอกว่าพี่แพรวร้องสดเป๊ะเวอร์
นะขอบคุณค่
แน
เป๊ะเวอร์จ
่
ะ
ริง
น้องปอปริมณฑลบอกว่ารักพี่แพรวมากๆใน3 โลก
ๆสามโลก
โอ
เลย้
ย
น้องแพรวอายุเท่าไหร่แล้วครับใจดีช็อก
ช็อตหมกมุ่น
หมกมุ่น
เอ๊ะช็อต
<laughs> ชอบคนนี้จังเลยเนี่ย
เออ ช็อตช็อตเหมือนกันค่ะ
มก
หมกมุ่นสมุทรสาคร
ดาดอนไก่ดีเอ๊ยยังไงเนี่ยช็อต เพราะจังแพรวท่องไปทั่วใต้ล่ามีวิชาชมมา
ผมอยากเห็นหน้าเลยนะ
น้องทานตะวันบอกว่ากรี๊ดร้องสดเสียงดีเวอร์เวอร์คิดอะไรมาคะถึงเสียงดีขนาดนี้
บอกผมด้วยตอนนี้นะ
เนี่ยเขาชมสองคนชมสองคนนะ
อ่า
ยุสพีบอกว่าปอแบ่งกิ๊กกันบ้างดิกิ๊กเยอะเปล่าขอ
อ๋อ
อืม
แบ่งกิ๊กอะปอ
ผมหามาให้ผมบ้างเถอะครับ
นี่ น้องบุญตาบอกว่าสวัสดีค่ะชอบทั้งสองคนเลยค่ะเพลงเพราะค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณดีเจปุ้ยนะคะสวมเขานี่เขาขอบคุณเขาก็บอกเขาชอบมากไง
อ่า
ใช่ไหมได้ฟังเราร้องสดนะ อยากได้น้องควายของ อยากได้รอ
ดี
ไม่จริง
ลุ้น
อ่า
เดี๋ยวแรมดอม
ดีนะคะพี่เขามีคำว่าของด้วย
ผมชอบจังเลย
<laughs> น้องควายของแพรวนะคะไม่ใช่น้องควายแพรวค่ะ
นี่ไงอย่างที่บอกเนี่ยแพรวอยากรู้จังใครสวมเขาให้
โอ้โห
อยากเป็นนกเอี้ยงจัง
อยากเป็นนกเอี้ยงจังเลย
<laughs> รู้ทันทีนะครับ
ตอบไปแล้วว่ามันส่วนหนึ่งแค่นั้นนะครับผมตาปุ้ยขอเพลงแอบคอยโอนคนละเรื่องนะ
เออ ส่วนหนึ่งค่ะ
<laughs> ผิดงานไม่เป็นไรเอาไว้ชั่วโมงหน้านั่นเด็ดผู้ชายไหมเลยบอกแพรวครับ มารักกับผมนะโอ้ยเขา
รับรองจะไม่สมเขาให้แพ้แน่นอน
เน่
นี
จ้า
่
ณเดชน์ผู้ชายไม่เลยนี่ถ้ามีนักร้องผู้หญิงมาเยี่ยมรายการอย่างนี้ทุกครั้ง
<laughs>
คุณพี่ดวงจันทร์ทำให้หลงรักดีเจปุ้ยแล้วจิฝากน้องสองคนด้วยสินะพี่ดวงจันทร์
อ่าครับผมฝาก
นะ
หลงรักดีเจปุ้ยแล้วอย่าลืมรักน้องแพรวกับน้องปอด้วย
ด้วยครับ
ฝากด้วยนะ
นะ
อ่า
คะ
เป็นเอกว่าขอชอบเพลงน้องแพรวนะแต่ไม่ชอบโดนสวมเขา
อ๋อใครๆก็ไม่ชอบค่ะ
แง่ละ ยืนยังอันนี้แพรวมีคนถามแล้วอะ
ค่ะแต่จะแต่งงานเมื่อไหร่นะ
แพลจะแต่งงานเมื่อไหร่ บ้าจริง
ยืนยังเซ
บ้าจริงยังไม่มีคู่ค่ะ
อะไรเนี่ยพี่แพรวเคยร้องเพลงอาจจะเป็นคนนี้ด้วยป่ะคะใช่ป่ะ
เออยังค่ะยังไม่เคยร้องค่ะ
เคยร้องไหม ยังไม่เคยเหรอ หนุ่มแอคคอร์ดให้กำลังใจน้องสองคนมานะครับบอกว่าอยากได้ควายผูกโบ <laughs> แล้วก็จากไหนอะไรเนี่ยเพลงนี้นะชอบท่อนเดียวตอนเริ่มต้น
เออเออสิอย่างงี้อ๋อ
ตายแล้วเขาชอบ
อ่ะ อ่ะอย่างงี้
ยังทำใหม่ดิ
อ่ะ
เอ๊ะ
พอครับอยากกระเส่ากว่านี้
นี่ไปหมอเดียวกันกับไทยเลยนะเนี่ย
อยากกระเส่าไปกว่านี้เดี๋ยวจะสิวกิ้ว
เขาบอกว่าฟังแล้วสยิวกิ้ว
อ่าอันนั้นมันต้องแบบนี้
บูธผู้เก่าบอกว่าพี่แพรว จะได้มางานสนุกฟันแฟร์หรือเปล่าคะ เหมือนเคยโดนมากับตัวเลยหมายถึงอ๋อเขาถามว่าจะ
อ๋อ
อ๋อ
มางานสนุกฟันแฟร์ของคลื่นเราไหมแล้วก็เพลงสวมเขาเนี่ยเขาบอกเขาเคยโดนมากับตัวเลย
ค่ะยินดีมาเนี่ยค่ะ
เป็นกำลังใจ บอกปุ้ยปุ้ยถ่ายคลิปตอนกระดึบ เสียดาย
เป็น
ถ่าย
ไม่ได้อ่าน
เอก
ไม่ทันนะคะ
ชอบคนนี้จังเลยเนี่ย
น้องอุ้มถามเนี่ยพี่
เป็นเอก
ก็พี่ปอเป็นพิธีกรจำไม่ได้รายการอะไรเห็นพี่ทหารอ๋อจำได้ยัง
อ๋อจำได้แล้วครับจำได้แล้วรายการ The Giving ช่อง5ครับผมตอนนั้นเป็นพิธีกร
อ๋อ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 
ไปร่วมสร้างสีสันให้ในค่ายทหารอะไร
อืม คุณเสวตบอกว่าน้องปอเต้นเมื่อยเอวไหมคะ
อ๋อ <laughs> ก็ ชินแล้วครับ <laughs> เต้นทุกวันอย่างนี้
อืม เออ
เนอะทุกวัน
เออ
ทุกวันเวลาไปงานอย่างนี้ไง
อ๋อ
เห็นปอบ่นว่าทำไมเรื่องเอวเยอะอย่างนี้นะ <laughs> SMS แล้วก็อะไรเนี่ยจาก
<laughs> ถ้าวัน 440
ถ้าวันหนึ่งเขาคือเป็นเขาคือเอาไว้
เขาถือเป็นอวัยวะหนึ่งของร่างกาย
ของร่างกายทั้งสาม ท่านอยากสวมเขาอะไรคะโอ้ย
อยากสวม <laughs> ว่า สวมเขากวางแล้วกันนะครับดูดีสุด
อืม เคนจินี่บอกว่าพี่แพรวหยุดนะนี่คือการจี้หัวใจโอ้โห
โอ้
โอ้โห
มาแป๊บเดียวโดนจี้หัวใจนี่น้องทานตะวันบอกว่าชอบแพรวชอบเพลงแพรวจุงเบยจุ๊บจุ๊บด้วยขอเป็นเพื่อนในคลื่นนะครับขอเป็นเพื่อนน้องสองคนด้วยขอบคุณมากๆนะครับผม
ย จุงเบย
แล้วก็อะไรเนี่ย ออยเจนนี่ปุ้ย3แล้วอีกหน่อยอ๋อนี่อันนี้มันเป็น topic ที่พี่ชวนคุยไปนะ
อืม
ณเดชน์ผู้ชายไหมเลยครับบอกว่าแพรวครับมารักกับผมอ๋อ
อ๋อ
อันนี้นี่ไม่ได้ข้อความเดียวนะที่เข้ามาจีบ หลายข้อความ
<laughs> อ่า
ยุ้ยเมืองนนท์นะครับให้แพรวร้องเพลงลูกทุ่งก็เมื่อกี้ไงร้องแล้วไง
น
อ่า
สวมเขาและลูกทุ่งป๊อปด้วยนะในปอบอกว่าถ้าเต้นนี่แบบเห็นแล้วหื่น
ะ
<laughs> ถ้าเต้นไหน
มันไม่สุภาพรู้ไหมแต่ความถี่สอนพี่ได้หรือเปล่า
เอ้ยไม่เขาเลย แน่ สาวคอมเตอร์บอกว่าอยากฟังน้องแพรวร้องสวมเขาร้องแล้วนะครับนะ คุณปราณีบอกว่าดู MV แล้ว
สะใจมาก
สะใจมาก
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็ MV ออกแล้วของสำหรับเพลงแพรวนะ
ใช่
ใช่ไหมดูได้
คะเพลงดูได้ค่ะ
นะครับผมดูในช่อง
เข้าไปดู ในเข้าไปดูใน YouTube ก็ได้ค่ะหรือว่าใน
YouTube ก็ได้ครับหรือว่าใน World True Music
ของปอก็เหมือนกันใช่
True Music
เหมือนกันเลยครับ
ไหมครับพิมพ์ตรงตัวเลยปอพิมพ์กดไหลย้อนแพรวก็พิมพ์สวมเขา
ค่ะ สวมเขาของแพรวค่ะ
ใช่ไหม แล้วก็อีกหลายๆข้อความเข้ามาขอบคุณมากตอนนี้ลุ้นรางวัลกันดีกว่า
ค่ะ
แรมดอมนะครับว่าใคร
แรนดอมใครจะได้ควายผูกโบค่ะ
อ่า
คราวนี้สุภาพบุรุษ man first บ้างเอารางวัลของปอก่อน
ครับ ครับผม
เอาของปอก่อน
เป็นซีดี
ครับผม ซีดีเดี๋ยวเซ็นให้ครับ
พร้อมลายเซ็นพร้อมลายเซ็นนะอ้าวกดแรมดอมเลย
ไม่เปิดนะ
นะน้องปอลุ้นเหลือเกินนะ เรียบร้อยหยุดแล้ว แถบแสงหยุดที่คุณพี่ ดาดอนไก่ดีครับ
อ๋อ
ได้รางวัลจากน้องปอไปนะครับเป็นซีดีมีเพลงของปอ
ครับผม
แล้วก็เพลงของน้องๆนะ
พี่ มีพี่หนิมคนึงพิมพ์แล้วก็พี่วงนะคะด้วยครับ
ของในสังกัด True Fantasia ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผม
พิทยาดอนไก่ดีครับผม โทรมานะครับฝากชื่อและเบอร์โทรกลับที่ 027168945 ด้วยรับรางวัลได้นะครับในเวลาราชการนะ
พี่แพรวบ้าง
ต่อไปของน้องแพรวบ้าง เป็นของน้องทานตะวันครับ
ยินดีด้วยค่ะ
ได้ตุ๊กตาควายกับน้องแพรวไปนะครับฝากชื่อเบอร์โทรกลับหลังไมค์ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับน้องสองคนมากๆเลยน้องแพรวแล้วก็น้องปอที่
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ให้เกียรติมาเยี่ยมรายการที่คลื่นสนุกของเรานะครับก็ขอให้ทั้งคู่นั้น
ค่ะ
ไปถึงฝั่งฝันที่สำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ปุ้ยมากค่ะ
ผม
ขอบคุณ 94.5ด้วยครับขอบคุณแฟนๆครับ
ครับผม
ขอบคุณแฟนๆ 94.5ค่ะ
ครับผม